เบิ่งแหน่พี่น้องมาเป็นตาสะออนแท้ เอ้าพอพี่พอน้องสองคลิปสอนพี่น้องมานี่ พอดีละมืออื่น ได้ไปส่งลูกสาวกับพ่อได้มีคลิปให้พี่น้องรับชมมึงเนี่ย
มึงเนี่ย แม่นจ้ะ
เอาหมอเบาร้ายยายห่างเด้อพี่น้องอีพีนี่ มึงเนี่ย ความหมานนี่เดายากอีหลีพี่น้อง
เอาไปพุ่นบ่
อืม
มาพี่พันนี่
อ่ะรวมด้วย อ่ะสวัสดี อี พี สองพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
อ่ากระทักทายกันเป็น อี พี สองเนาะ
แม่นจ้ะ
ของเสาร์วันที่ยี่สิบแปดมิถุนายนปีหกเจ็ดล่ะพี่น้อง อี พี แรกนั้นมันเป็นสี่กะตา
ตีตาแล้วจ้ะ
ก็เลยเฮ็ดเป็น อี พี สองพี่น้องเพราะว่ามืออื่นโมเมนต์มืออื่นแม้วันที่ยี่สิบเก้าเนาะ
ยีบเก่าจะได้ไปส่งลูกนะจ้ะ
ยี่สิบเก้ามิถุนายนนี่สิได้เดินทางไปส่งลูกสาวเพิ่นสิเข้าไปเรียนมหาลัยทั้งโคราชพุ่นล่ะพี่น้องก็อาจสิบ่มีคลิปให้พี่น้องรับชมก็เลยทำเป็น อี พี สองพี่น้อง คลิปนี้ก็สิไปปล่อยพี่น้องรับชม วันที่ยี่สิบเก้าเนาะ
แม่นจ้ะ
ส่วน อี พี แรกก็สิปล่อยพี่น้องรับชมวันที่ยี่สิบแปดบ่ายๆล่ะพี่น้อง อ่ะมาลุ้นน้ำกันพี่น้องบาดนี้ว่า อี พี สองสิได้สิมานบ่สิคือ อี พี แรกบ่
ไปยืมตาเพิ่นมา
เออฮะ เดี๋ยวเอาตาเขาเจ้ามา ว่าสิขึ้นไปเอาลูกสาว มาเอากระยานเสียเวลาเนาะ
จ้า
ก็เลยไปพ่อพี่พ่อน้อง พ่อป้าพ่อลุงล่ะก็เลยเอาตาน้ำเพิ่นลงมาพี่น้อง อ่ะไปลุ้นน้ำกันอีพีสองพี่น้องบาดนี้ว่าสิได้สิหมานบ่ ไปพี่น้องแหน่พี่น้องมาเป็นตาสะออนแท้
มาจ้า
เอ้าพอพี่พอน้องสองคลิปสอนพี่น้องมานี่ พอดีละมืออื่น ได้ไปส่งลูกสาวกับพ่อได้มีคลิปให้พี่น้องรับชมมึงเนี่ย
มึงเนี่ย แม่นจ้ะ
เอาหมอเบาร้ายยายห่างเด้อพี่น้องอีพีนี่ มึงเนี่ย ความหมานนี่เดายากอีหลีพี่น้อง
เอาไปพุ่นบ่
อืม
มาพี่พันนี่
อ่ะรวมเดินทางกับคนส่องป่ามื้อนี้อลังการขนาดพี่น้อง
พี่เป็นไง
เอาไปพุ่นมึงเนี่ย
เฮ้ย
เอาเป็นช็อตเงาๆกล่องเงาๆพี่น้อง ให้พี่น้องรับชมความอลังการ มึงเนี่ย เดี๋ยวเด้อกล่องถอยบ่ได้โอ้โหมึงเนี่ย
อุ้ย พี่น้อง
มึงเนี่ย ยังสิไปคักแท้ เอาไปทั้งโพนพุ่นบานนี่พุ่นคักคือกันได้ทั้งโพนนั่น
คักเลยเนาะ
โพนพี่น้องเป็นเหงาเป็นเหงาอยู่อุ้ยสะอ่อนเด้มันค่อยไป อย่างเหยียบบ่มันยังดอกพี่น้องสีเพิ่นกลมกลืนกับใบตองใบไม้แห้ง
ปาดเพิ่นยีเดียม
มึงเนี่ย
แต่ละหม่อง
คนเก็บกระสันคนทายถ้ำก็ตื่นเต้นบาน
บ่ตันจังได พี
เอ้าบ่พอ่มาโดนแล้วเด้อความอลังการแบบนี้นะคือบ่ค่อยมีเนาะ
บัดไม้เมื่อวาน แม่น
ไม้เมื่อวานบ่มีจนบ่ลงมาเบิ่งแถวนี่พี่น้อง ย่านเพิ่นบ่เกิดคือกันบัดมื้อนี้ตัดสินใจลงมาเบิ่งมันคือบ่ผิดหวังแต่บาด
พี่แม่นเบิด บ่ตัวนี้บ่ออกเหิงแล้วเด้
อืมบ่ออกดนแหละนี่นี่จนคนบ่สนใจ
อืม
ไม้นี่คุณบ่สนใจโดนแหละได้
พี่ โอ้ย พ่อใหญ่
เอาปิดกล่องเงี้ยวๆพี่น้อง
พี่จุ้ม
เอา ไปพี่บ่
แม่นบ่ได้พี่
เอา
เจ้ายาพ่อใหญ่
มันก็เห็นใหญ่ๆทั้งนั้น
พี่
เอากล่องเงี้ยวๆพี่น้อง
ยายาเปล่าแห้งเด้อเพิ่นสิเวียนหัว
อืมบ่ฝ่าแห้งปุ่นรุดไป
เห็นแล้วว่ะ
อืม เอากล่อง กล่องมุดไปเลยบ่านี่
อุ้ยพ่อใหญ่เหลี่ยมเว้ย
เอาถอยมาพี่ก่อนบ่านี่ ถอยมามุมพี่ มันขึ้นไหม
โอ้พี่น้องความหมาน
เบิ่งบ่ดีบ่ได้
ความหมานข่อยบอกบ่ได้เลยตัวนี้
อืม
พี่
เพิ่นโหว่ามื้ออื่นเฮาสิได้ไปส่งลูกสาว
อืม
เพิ่นก็เลยให้มัน
พอกันอยู่พุ่นเด้อเอซี่กับพ่อยายเกดกับทักทายกันนี่เด้อจ้า
เออ อ่ะยายเกดกับคนส่องป่ากะสิไปส่งลูกสาวพุ่นล่ะพี่น้อง เพิ่นไปเรียนอยู่ทั้งโคราชพุ่น
พี่
เป็นสาวไอ้วิศวกรรม
<laughs>
ลูกสาวคนส่องป่าแปลกเด้อพี่น้องเรียนวิศวะ
พี่
อยากเป็นวิศวกรรม
<laughs>
ฮะนี่แม่นบ่ใบตองเนิ่นๆนี่
บอ
บ่ไปเอาพุ่น เอาที่ละสเต็ปเออเอาพุ่นก่อน
เอา
นี่เด้
พ่อใหญ่
ไผยางหะนี่
บ่
โอ้ยโผแดงพี่น้องมานี่ เอ้าพอกับความตื่นเต้นความอลังการเฮ็ดป่าธรรมชาติเฮ็ดตับเต่าพี่น้องมื้อนี้
พี่มาเอาพี่ก่อน
เศร้าตามละโงกเลยบาดนี่ เอ้าท่านโดนหยังสิเต็มตาละบาดนี่
โอ้ยมันก็พอออกโพด
จอดรถใส่ไม้เฮ็ดเลยเด้อพี่น้องนี่
นั่งดี
อะเหตุที่คนส่องป่าให้ เอฟ ซี พี่น้องนำกลบ่ได้ก็บ่แม่นหยังดอกพี่น้องคนส่องป่าสิขี่รถซอกแซก เข้าไปตามป่าลึกๆจอดตามไม้เลยเด้อพี่น้องเบิ่งแน่นี่ รถกับเฮ็ดนี่จอดข้างๆกันเลย อืม
มาตะพุ่น
บางเทื่อมันก็เป็นไม้ที่ย่างเข้าบ่ถึงล่ะพี่น้อง
แม่นจ้า
คัน เอฟ ซี พี่น้องสิรวมเดินทางกับคนส่องป่ามันก็ไปยากพี่น้อง
มาทีก็
เพราะว่ามันต้องใส่มอเตอร์ไซค์ในการเดินทาง
จีลงรูปลงหยังเนาะ
เออบางเทื่อคันเฮาสิย่างเข่าเป่าเข้าไปเนี่ยโอ้ยกลัวสิหอด
นี่จ้า
ได้เฮ็ดเอาก็เอาเมื่อบ่ได้ คันย่างไปเมื่อย มึงเนี่ย
<laughs> พุ่นพ่อใหญ่
ผู้ เอาตัดช็อตไปผลก่อนพี่น้องย้อนแสงเนี่ย
อืม
แดดแจ่มแห้งมื้อนี้เฮ็ดตัวนี้สิเกิดแล้วบาดนี้เอาลุยเลยยายเกด ผลมีแต่ดอกคักๆอืมมาพี่บาดนี้
สาวข้าวเดียวสิเต็มตา ไป
พี่ลุย
เอามันสิได้ไปหอดหมองเก่าเฮาบ่นี่
ฮอด
มันสิเต็มตาเราเด่น
ถุงก็มีอยู่
จ้ะ
เอาช็อตวังหันนั่น เมื่อไปโดนเด้อพี่น้องถุงดำพี่น้องสองดอกสองจูม
อือ
เอาของแน่พี่น้อง ตัวนี้ที่พันบางเนาะ
พันบางพันเหลืองจ้ะ
เป็นเห็ดคุณตันพันเหลืองพี่น้องตัวนี้ ที่มีหลายพันพี่น้องเห็ดป่าธรรมชาติ อี พี สองกระหล่นน้ำกันพี่น้อง ที่เต็มกระตายายเกตบ่ ที่ได้ใส่ถุงบ่
เตรียมพร้อมเลย
แต่ว่า เรื่องมันนี่ถือว่ามันสุดยอดเด้อพี่น้องมื้อนี้ เพราะว่าเอาขึ้นเมื่อแล้วก็ตัดซีกระตา ตัวนี้กระตาใหญ่เด้ตัวนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
เอามารอบใหม่นี่พี่น้อง เอาเพิ่งเขาใหญ่เนาะบาดนี้
เพิ่งเขาใหญ่นี่คุณ
สองดอกบ่
สองดอกจ้ะ
โอ้นี่ดอกหนึ่งเอาดอกคุณบอกก่อน
เอาพี่ก้อนจ้ะ
เป็นเพิ่งเขาใหญ่พี่น้องตัวนี้
โอ้ยเนาะ
ดอกกำลังตุปุ
โอ
จูมเพิ่นเด้อพี่น้องนี่
้จูมด้วยกัน
พูนขนาดจูมเพิ่น อีกจูมหนึง
ห้อยเขาเจ้าเอาไปแล้ว
อืม พวกเขาขึ้นเมื่อวังหันที่เนาะ
อืม
ขึ้นเมื่อเอาเห็ดไปไหวไปอีกบ่
พ่ออี
เกิดบ่หลายอีหยังแถะเนาะ
แม่นจ้ะ
เอา ตับเต่าพี่น้องตัวนี้ก็สิเกิดน้ำกันในไม้นี่
แม่นจ้ะ
ระวังเห็ดตับเต่ากับเห็ดผึ่งเขาใหญ่ฝนออกแดดเริ่มแจ่มคาดว่าสิมีเห็ดอื่นเกิดตามมาอยู่ดอกพี่น้อง พวกเห็ดดินเห็ดร่วม
ไปไปเอาหมองเต่าก่อนเนาะ
แปลว่าไม้นั่นก่อนเนาะ
จ้า
พออีกบ่
พ่ออีกจ้า
จักดอก
สอง
ตับเต่าเนาะ แถวนี้ที่เป็นพันธุ์สีเหลืองเด้อพี่น้อง
อีกอีกข้างพุ่นไปพุ่นอีกเนาะไม้หนึ่งเนาะ
อืม หลายไม้อยู่
อืม
พออีกบ่
พ่ออีกดอกหนึ่งจ้า
ฮะเก็บเลย
แต่อีหยังกระแทะเพิ่นนั่ง
อืม ไม้นี่เพิ่นสิออกห่างเนาะ
ออกห่างอยู่จ้ะ
บางไม้ก็ออกว่าเป็นจุ่มเป็นกลุ่มอยู่พี่น้อง
กอดกุ้มกันไว้
พอบ่
พ่ออยู่จ้ะ
ถือว่ามันคักอยู่พี่น้องมื้อนี้
อีก
โอ้โห ใส่ไปตอง
โอ้ยเนาะ
ได้บ่
โอ้ได้อยู่จ้ะ
ได้อยู่เนาะ
ได้อยู่จ้ะ
ฮะแดดแจ่มดีแห้งพี่น้องมื้อนี้ อ่ะอีกดอกนึง อ่ะพี่น้องทางอำเภอเดชกับพ่อก็ลงมาบาดนี่
ใช่ปะ
ใช่ล่ะ
อืม เอาไปหยังไงพี่เบียร์
เพิ่นได้อยู่บ่ล่ะ
ได้ อยู่
พี่น้องทางอำเภอเดช โอ้
ก็จะอยู่กับตาหน่อยวะ
พอใหญ่ยุ่นกับตาใหญ่
ตาน้อย
กับตาใหญ่ ตาหน่อยเนาะ
เออก็จะอยู่กับตาหน่อยก็หูโลด
อืม ลงมาเล่มรอบสองกันยังพอเลยอยู่เด้อพี่น้อง
มีคนไปเดี๋ยวคนมาให้
เต็มตาแล้ว
อืมเต็มตาแล้วฮะพออีกแล้วทั้งนั้น
พ่ออีกจ้ะ
อ่ะบ่แม่นอยู่สองคนเด้อพี่น้องบ้าน
อยู่สาม
เอออยู่สามกับพ่อใหญ่ยุ่นไอ้กระตาหน่อย
นี่อีก
พูนได้เกตพอเอาพอเอาเด้อพ่อใหญ่ยุ่นเลย
เออหาเอาผู้ใดเห็น
เออ ตาเขาดี
นี่เขาก็หาสิที่เขามาสิได้เคลียร์นี่เขาก็หาจะสิเขา
ดอกนึงอยู่ใต้ใบตองเลย
เนาะ
ให้พยยุ่นแล้วหาซะทั้งถึง เรามาใหม่บ่ทันหมานอยู่ ดอกนึงพี่น้องอู้ยเนาะ
เจ้าเบิ่งแหน่ขาพุ่นแหน่
ขาอุปุเลยนี่นี่
คือออกดอกเดียว
แม่นบ่
บ่
เฮ็ดหยัง เพิ่งเขาบ่ปานโอ้บ่แม่นว่าพี่
เฮ็ดเพิงเขา หือ
เมืองแน่นี่มันคืองามเลย
หือ เอาพ่อใหญ่
เอ้ยเมืองแน่งามแฮง นั่น
อุ้ย
สองจุ่มพี่น้องเอาเขี้ยวออกเบิ่งโอ้ยจังไดจังบ่เป็นหมู่แน่เนาะ
นั่นที่ล่ะ
สองดอกงามๆเลยพี่น้องละโงกเหลือง
เดี๋ยวข่อยไปเบิ่งหม่องข่อยเคยเอากันเด้อ
อืมอืมปีนั้นเขาเอาทั้งโพนนี่ตัว เต็มโพนปีนั้นละโงกเหลือง ปานบ่
บานบานอยู่หนีว่าหั่นมันโดดไปจุ่มอยู่พุ่น
<laughs> คนละฟังโพนเนาะ
แม่น
อ๋อต่างแหง มองหันสองจูมพี่น้องอยู่ฝากโพนทั้งนั้น อ่ะคนละสีได้ยายเกต
มันนี่ คนละสีเนาะ
อืมตัวนี้ละโงกสม
งอกดง
เขา ละโงกดงบางหันเขาเก็บละโงกเหลือง จูมงามๆพี่น้อง
เฮ้ยพี่อีก
ตับเต่าคนจูมนึง
มื้อนี้ข่อยหมานเฮ็ดเพิงคุณตันเด้อ
อืม มันคุณตันพี่น้องมัน
คุณอีก
ส่วนละโงกบ่ปันใด
งอกอยู่สี่พุ่นแม่นเบิด
พูนยายเกตรอฟังห้องคุณ แม่นเบิดบานนี่
เห็นของเฮาแล้วพ่อใหญ่
เอากระตากระเต็มเด้อพี่น้องบาน
บ่ข่อยมีถุงอยู่หวดนี่
ให้อยู่มีถุงอยู่เนาะ ลุย ย่ำเพิ่นให้เอา
เอาละเนาะเพิ่นฮู้ว่ามื้ออื่นสิบ่ได้อยู่ มันก็เลยให้เป็น
ก็เลยให้มันเนาะเอาอีกว่าทางนั้น
ให้เลยหมานเนาะอีกเนาะ
เอา
นั่น ข้างขางอีก
จุ่มงามๆพี่พี่น้องทั้งพี่อีกมือมันก็จังสี่ละพี่พี่น้องมือบ่มันยังเป็นอย่างคือกัน
คุณตันสองดอกสอง
ดอกหนึ่งทั้งสองสองเนาะ
สองจ้ะ
อืม
เฮ็ดคือกันนี่
ฮะคุณตันเกิดดีพี่น้อง แต่ไม้หมู่บ้านคือบ่มีล่ะ
บ่
ฮะ เส้นทางการเดินทาง อี พี สองเลยขามน้ำเด้อพี่น้องมาเนี่ย อี พี แรกมันมันอยู่กอเดียวจนบ่มีกระตาใส่ ส่วน อี พี สองนี่ก็บ่ธรรมดากระบุงยายเกตเต็มแล้วพุ่น
คือแห้งจ้ะนะ
ขามได้บ่ล่ะ
จ้า
บ่แห้งดอก ระวัง เดี๋ยวลงมึงก่อนโอ้ยถ่วมบูดพอดี
ความพูดบ่
อืมถ่วมสร้างมัน
ความจะทางเราจะลมได้
<laughs> ลมนี่เฮ็ดลอยได้เนาะ
เฮ็ดทั้งโลเฮ็ดทั้งโทรศัพท์แล้ว
เอาได้บ่
หัวซักเด้อ
เส้นทางการเดินทางกว่าสิได้กว่าสิมานก็ได้พี่น้อง บางเทื่อกับบัดมานเร็วก็เร็วได้ละเนาะ
จ้า
ฮะหลุนน้ำกันต่อพี่น้องอีพีนี่ แต่ว่าตอนนี้เต็มกระตาแล้วล่ะหลุนว่าสิได้ใส่ถุงบ่หยังกระท่อนปลา
กระท่อนปลา
โอ้นี่ต้นเพิ่น
ต้นเพิ่น
นี่ต้นกระท่อนปลาพี่น้อง โอ้ เพิ่นหมากเนาะ
อืม เออ
<laughs> สมสาใจ สมสาใจเลยบ่
โอ้สวงเลย
หน่วยเพิ่นพี่น้องเป็นกระท่อนปลา สมแห้งไว้จะเกต
โอ้ยผมแห้งผมว่ากระทอมบา
มันแล้วบ่บานนี่ขามมา
มันละเนาะ
ถึงเขาใหญ่เนาะ
เบิ่งเขาไงจ้า
เฮ้ยจุ่มตุปูอยู่
คอยเห็นตัวนี้ได้ที่แรก
โอ้เห็นเห็ดตะปูที่แหลก
เห็นตะปู
เกิดน้ำกัน
แม่นจ้ะ
จูมเพิ่นเด้อเนี่ยพี่น้อง
โอ้ ยสองบนตัวนี้
อืม
พี่ แผด
อืม นิสัยของเห็ดเผิงเขาใหญ่เพิ่นสิมาเกิดตามฟังหวยเด้อพี่น้อง เกิดติดลำหวยส่วนมากเนาะเอาอยู่บ่ตรงน้ำฝน
จ้า โอ้ยเอาละเนาะ
แกงแสบคือกันได้เนาะ
แต่ว่ากันเน้นนี่
ฮะเขาท่าพี่น้องแดดแจ่มดีแห้งมื้อนี้ หลังจากฝนถอยนี่ก็รอลุ้นน้ำกันเรื่อยๆแล้วพี่น้อง เอามานี่เพิ่นสิเป็นคุณตันดอกเหลืองเนาะ
ดอกเหลืองขาเหงาจ้ะ
อืม ดอกนี้หยังแท้
ออกผู้ร้ายยังแถเพิ่นเนาะ
อืม ออกบ่หลาย หมองหลายก็หลายคักเนาะ
แม่น
ฮะมาสรุปผลงานเบิ่งยอดใดยอดหมาน อี พี สองพี่น้อง ยอดใดยอดหมานก็ถือว่าหมานอยู่เด้อพี่น้อง รอบสองก็ได้ มันเต็มกระตาหนึ่งพี่น้อง ก็สิเป็น
ตาใหญ่เด้อจ้า
เป็นกระบุงเนาะ
จ้า
ก็สิเป็นเห็ดตับเต่าคือเก่าล่ะพี่น้องเห็ดตับเต่าหรือว่าเห็ดเผิงคุณตันละโงกก็ได้มานิดหน่อยเนาะ
สองดอก
<laughs> เผิงเขาใหญ่ก็มีพี่น้องรอบนี้
เพิ่นเขาใหญ่สามสี่ดอกจ้ะ
เออ เผิงเขาใหญ่ก็สามสี่ดอก อ่ะสำหรับ อี พี สองกับมันอีกคือเก่าพี่น้องมันเต็มกระตาหนึ่ง สิบส่วน อี พี แรกกันสองหาบเนาะสี่ตา
สี่ตา
อ่ะยอดได้ยอดมันสำหรับ อี พี สองก็ถือว่าเขาท่าอยู่พี่น้อง ใส่เวลาบ่โดนเพราะว่าเพิ่นเพิ่นเกิดหลายเนาะไม้นี่เนาะ
แม่นจ้ะ
ส่วนไม้มือเสานี่คากแห้งพี่น้อง
ไปถอดเสือใส่
ได้ถอดเสื้อใส่ มึงเนี่ย อุ้ยสะอ่อนแห้งเด้อพี่น้องยามป่อ
โอ้ยสะอ่อนกากว่าคือเห็นหมู
เกิดเต็มโพนอยู่
คือเห็นหมูว่านก็ย่างผืนผู้
อืม บัดเมื่อวานเนาะไม้เมื่อวานไม้เคยเกิดหลายสำใด
โอ้ ย บ่มี
อืมพัดบ่ค่อยมีเดายากพี่น้องเฮ็ดปีนี้เดายากอีหลี
เพราะว่าเพิ่นเกิดตามใจเพิ่น
อืมเกิดตามใจเฮ็ดเลยเฮ็ดปีนี้ พอใจจะเกิดหมองได้ก็เกิด บางหมองเคยเกิดดีก็บ่เกิด อ่ะก็คอยรอลุ้นกับคนส่องป่าล่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิปล่อยให้พี่น้องรับชมวันที่ยี่สิบเก้าพุ่นล่ะพี่น้อง คนส่องป่าก็สิเดินทางพาลูกสาวไป เข้ามหาลัยเนาะ
จ้า
ไปจองหอจองที่พักล่ะพี่น้อง ขนใหญ่สัมภาระ ตู้เย็นไอ้หยังเครื่องใส่เครื่องครัวเพิ่นล่ะพี่น้อง หลังจากส่งลูกสาวแล้วเรียบร้อยพุ่นล่ะพี่น้องวันที่สามสิบก็สิกลับมาพ่อพี่พ่อน้องอีก มาลุ้นน้ำกันอีก หลังจากกลับมาพุ่นละเนาะ
แม่นจ้า
ก็คอยรอลุ้นน้ำกันใหม่พี่น้อง อ่ะสำหรับคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ละพี่น้องรอลุ้นน้ำกันหลังจากส่งลูกสาวแล้วพุ่นละพี่น้องกลับมา สิได้สิมานหรือว่าสิออกสิบูมหรือจังใดก็คอยรอลุ้นรอติดตามพี่น้อง อ่ะสำหรับคลิปนี้ชื่นชอบวิดีโอก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่า ส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำติชมเอาพี่น้องรวมเดินทางกับคนส่องป่าตื่นเต้นตลอดเส้นทางเนาะ
โอ้ยตื่นเต้นแฮงมัน
เดายากเด้อพี่น้องความหมานบางเถื่อบางเถื่อก็ย่างเป็นย่างกว่าสิหมานบางเถื่อกับ แป๊บเดียวเนาะ
แป๊บเดียวจ้ะ
เมื่อนี้เจอเอาไม้ไม้เดียวแป๊บเดียวพี่น้องหมานเร็ว
รวมทั้งเบิร์ดทั้งสองเอ็มพีเนี่ยหาตา
เออ รวมทั้งสอง อี พี นี่หาตาพี่น้อง อากะคอยรอลุ่นหลังจากไปส่งลูกสาวกลับมาพุ่นละพี่น้องคอยรอลุ่นน้ำกันใหม่ ลุ่นวาซีเฮดสีบูมไปหนาหรือวาซีจังไหนกะคอยรอลุ่นรอติดตามพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ละพี่น้องขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์คอยพอกันใหม่พี่น้องสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ